และนี่เองที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขา การออกไปยืมตัวเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ ซึ่งจะเปลี่ยนชะตาของเขาไปตลอดกาล เมื่อโอกาสในทีมชุดใหญ่ของแวร์เดอร์เบรเมนยังไม่เปิดกว้างพอ Nick Woltemade จำเป็นต้องหาทางพิสูจน์ตัวเองใหม่ และฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็นำพาเขาไปสู่การผจญภัยที่เปลี่ยนชีวิต การย้ายแบบยืมตัวไปสู่ทีมเล็กๆ ที่ชื่อว่า เอส วี Elversberg ในลีกา สาม ของเยอรมนี ในตอนแรก แฟนๆ หลายคนอาจคิดว่า นี่คือการถอยหลังจากเวทีบุนเดสลีกาสู่ลีกล่าง แต่สำหรับนิกแล้วมันคือโอกาสทองในการได้ลงสนามต่อเนื่อง และแสดงให้โลกเห็นว่าเขาคือใคร และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหนือความคาดหมาย วอลเตอร์เมดระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรง ยิงไปถึง สิบ ประตูตลอดซีซั่น และไม่ใช่แค่จำนวนประตู แต่ยังเป็นความสำคัญของประตูที่ช่วยพาเอลเวอร์สเบิร์กคว้าแชมป์ลีกา สาม และเลื่อนชั้นได้สำเร็จ แฟนบอลเริ่มขนานนามเขาว่าบิ๊กนิกด้วยรูปร่างสูงใหญ่ แต่กลับมีการเล่นบอลที่พลิ้วไหวและฉลาดเกินวัย เขาไม่ได้เป็นแค่กองหน้าที่ยืนรอบอล แต่สามารถเชื่อมเกมกดดันกองหลัง และสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่เอลเวอร์สเบิร์กทำให้ชื่อของ Woltemade ถูกพูดถึงอีกครั้งทั่ววงการลูกหนังเยอรมัน เขาได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีก และสื่อหลายสำนักเริ่มยกให้เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุด จากเด็กที่เคยถูกตั้งคำถามว่าจะไหวไหม วันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่า เขามีศักยภาพที่จะก้าวไปไกลกว่านั้น